พี่ไปเลยพี่ไปรอพี่หยิบข้าวใส่เลยไปรอคนทำ
ข้าวสองกล่องก็เดินออกเลยครับ
พวกนั้นสมองไม่ค่อยดีฮะผู้ใหญ่พวกนั้นพวกหนุ่มๆไม่มีมาหาอาจารย์แม่ผมดีกว่า ช้าพวกนี้ช้าไปแล้วแก่แล้วผู้ชายไปแล้วไม่ไหวคนติดไปเลยนะ อาจารย์แม่ให้เร็วกว่าเยอะเลยดูดิโอ้ ยื่นถุงไปเลยครับคนละสองพี่คนละสองเสร็จแล้วสองพอเลยนะพี่นะอ่ะป้าไปเลยสามไม่เป็นไรไปเอาหนมเลยป้า วันนี้ไม่ได้หมดนะเพราะวันสุดท้ายแล้วป้าไปเอาเลยครับเอานมเอาเลยฮะช่วยเดินกันหน่อยครับ นี่ครับ ช่วยเดินกันหน่อยครับช่วยเดินกันหน่อยครับ
ขนมหมดไม่รู้นะครับ สองกล่องเดินหาขนมเลยครับ
ไปเลยครับพี่ได้ข้าวแล้วไปเอานมเลยอย่านมหมด
สองกล่องเดินหานมหานมเลยครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ
มานี่ครับ
พี่ไม่รอไม่ต้องรอนะฮะเดินไปเอาข้าวแล้วเดินไปเอานมนะเสียเวลาเขาเดี๋ยวพี่จะไม่ได้นมได้ข้าว
นี่อะไร
สาม ผู้ชายตัวนี้ช้าพี่ทำอะไรช้าพี่ไปผู้หญิงด้วยเลย <laughs> มันช้า เอื้อมาคนละสองกล่องเลยพี่แล้วไปเอาขนมเลยนมเลย
ได้สองกล่องแล้วออกมาเลยครับ
วันสุดท้ายไม่เป็นไรแล้วพี่ผมไม่มีกฎแล้วง่ายๆแล้ว
ออกเลยเหรอ
เดินไปเอานมเลยลูก
เดี๋ยวจะไม่ทัน
เดี๋ยวนมไม่ทันนะพี่ไปเลยนมไปเอาเลย
แล้ววันนี้
พี่เอามือเอื้อมไปหยิบสองกล่องเลยแล้วเดินไปเอานมเลย
อย่างนี้ของเยอะ
เพราะว่าวันสุดท้ายแล้วไม่ต้องกดกันแล้วพี่จบแล้วผมกลัววันแรกๆเขาจะไม่ให้แจกแก ใส่เลยลูกสองกล่องแล้วไปเอานมเลย
เดินยาวหาขนมเลยครับ สองกล่องก็ไปหาขนมเลย
หมดแล้ววันสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้วพี่
ได้สองกล่องก็เดินยาวออกหาขนมเลยครับ
พี่ได้สองกล่องเอื้อมมาเลยพี่ไม่ต้องรอเสียเวลาพี่เดินหยิบเองเลยวันนี้
นี่เดินมาจากหาผมเลย
วันสุดท้ายผมไม่มีกฎแล้ว เพราะว่าคนแก่เขาก็เริ่ม
ไวเลยครับ
ไปเลยลูก
อย่าแวะเอาหนมไม่มอนกลับบ้านด้วยกล่องนึงอะ
วันสุดท้ายไม่มีกฎแล้วไปฮะ
ฮะ หมดแล้วเหรอไปดูกระดานในห้องมันกระดานขาวๆใหญ่ๆ เฮ้ยเต็มเลยนะ
ใส่หน้ากากกันมันจบฮะไปฮะ
นี่ครับสองกล่องเดินออกเลยครับ
สองกล่องแล้วเดินออกเลยพี่อย่าไปต่อแถวทำไมพี่เดินไปเอาขนม
อยากได้ใหม่ต่อแถวใหม่ครับ
พี่ สองแถวแล้วเดินอ้อมไปเลยป้าเดี๋ยวผมจะไปเจาะไปเอาขนมนมก่อนเอาส้มก่อนทั้งหมด
สองกล่องเดินยาวหาขนมเลยครับ
ไปเอาขนมไปเอาส้มเลยฮะไปเอาน้ำนู้นเลยฮะ ไปเลยพี่นั่นยังไม่ทันเร็วเดี๋ยวหนมเด็กอดพี่ใครมีเด็กมารีบได้ข้าวแล้วไปเอาหนมเลยฮะ
ข้าวออกเลยหนมเลยครับ
ข้าวแล้วอย่าไปเสียเวลาจืนรอให้พี่เดินไปเลย
หาตรงนี้ตรงนี้ก็มีเลยครับ
ต้องใช้ไหวพริบพี่เดินข้ามมันไม่สนใจก็เลยพี่ไปเอาหนมเลย
สองกล่องออกเลย
พี่ไม่ได้เอาข้าวแล้วพี่ข้ามไปเลย
นี่ตัดไปนี่นะครับ
ข้าวเสร็จแล้วเดินไปเลยพี่ไปอัดหนมนู่นเลย ถ้าจะเอานมเอาถุงอาจารย์แม่นั่นนะฮะ จะมีนมฮะ พี่ดูนมวิตามินนมอะไรพี่เลือกเลยฮะ
ผมแจกครับ มานี่หาแจกเลยเนี่ย
ขนมเร็วนะพรขนมเร็วยัดไปให้ออกไปเลยออฟไม่ช่วยนะ
สองกล่องก็ออกนี่เลยครับสองกล่องออกมาหาผมเลย
ทำไมขนมถึงอัดไปงั้นนะดูนะ
นี่ครับได้หนมมาเดิมเลย
พี่ได้ขนมแล้วออกเลยพี่ มันควรจะเร็วนะ8 อาทิตย์แล้วรู้วิธีกันแล้ว ไม่ไอ้คันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะมาสองแถว ได้สองกล่องเดินยาวหาขนมเลยพี่
พี่เดินเลยพี่ไม่ต้องต่อกันนะ ได้ขนมได้ข้าวได้รถ